ครับตอนนี้เราก็มาดูแต่ละฐานที่เกษตรกรได้ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฐานของโครงการเกษตรที่สูงนะครับ เกษตรที่สูง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่อง ของโครงการเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่ทำงานด้วยกัน2 คนก็มีหนูเนาะชื่อเรียกว่าอาจารย์ฟ้าก็ได้นะคะ
ไปฐานต่อไปเลยนะครับ
อาจารย์เฉลิมค่ะ นี่เนาะ สองคนนี้จะมีหน้าที่รับผิดชอบ
ตอนนี้ก็มาฐานของ โครงการ ชลประทานตากนะครับ
อันนี้มาจากโซนแถวไหนอะครับ
ชลประทานตาก
มาจากไหนบ้างครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปอีก ฐานไป ฮะ เดี๋ยวพ่อมาบอกวนไง
ของตัวเองด้วยนะคะ และหัวหน้าห้องรับผิดชอบถ่ายรูปฐานของตัวเองด้วยนะคะ
ของเราเนาะคนทำขึ้นไร่เนี่ย
อันนี้กลุ่มเราต้องกลับไป
นี่ของกรมป่าไม้ครับ
เขาจะวนคนละ15 นาที20 นาที ใช่ อันนี้ครับเดี๋ยว
เรามาดูสวนของ พี่ครับไปไง อยากทำอย่างนี้บ้างไหม ผสมผสานเนาะ เนี่ย
เดี๋ยวจะให้
ใช่มันต้อง
ให้ความรู้เรื่องไฟหน่อยนะครับ วิธีป้องกันไฟเนาะ ที่เราใน สมัยเนี้ยมันมีเครื่องทุ่นแรง
เราจะให้เวลาฐานละ 20 นาทีนะคะถ้าใครเกิน 20 นาทีฐานละ 10 บาทนะคะ
เดี๋ยวเราจะเดินให้ครบทุกฐานนะครับ ของสวนวังพลากรตอนนี้มี วันนี้จัด field day ของเกษตร อำเภอพบพระนะครับ
ถ้าเราทำหลายถุงใช่ไหมครับถ้าเราทำหลายถุงเราก็จะทำเตรียมไว้
นะครับน้องหนึ่ง
แต่ละถุงแต่ละถุงก็สมมติว่า10หรือว่า20ถุงก็แล้วแต่เราตักข้าวร้อนๆ
ฐานนี้ทำเชื้อ
ตั้งไว้ก่อน
ไตรโคเดอร์มานะครับ
ตั้งไว้ก่อนแล้วทีนี้
ฐานนี้สอนวิธีการทำเชื้อไตรโคเดอร์มา
มัดเสร็จ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่มาเข้าร่วมวันนี้นะครับ
มัดเสร็จก็ ใช้เข็มหมุด นะครับ ตัวเข็มหมุดจะดีกว่า
ต้นทุเรียน เดี๋ยวมาดูฐานต่อไปครับ ฐานพัฒนาที่ดินพอดอ
มีแค่นี้นะ ฐานนี้นะครับเป็น ฐานของกรมพัฒนาที่ดินจังหวัด
ฐานนี้ของกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดตากนะครับ
ซึ่งนะครับผม แนะนำตัวนะครับ ชื่อเป็นหมอดีนาสา ประจำอยู่อำเภอพบพระ ดูแล55 หมู่บ้านนะครับ ซึ่ง พี่น้องส่วนมากก็ จะทำการเกษตร ที่ปลูกข้าวโพด ใครปลูกผลไม้บ้างนะครับ ปลูกอะลู อะโวคาโด ถ้าว่าปลูกต้นไม้เนี่ยก็จะลงทุน น้อย ไม่
ครับ
ลงทุนตลอด ข้าวโพดนี่จะต้อง
สวัสดีครับ
ซื้อสินค้าก็
ก็ ฐานนี้เกี่ยวกับเรื่องโรคครับ
ซื้อได้ที่ปรึกษาพี่วอเช่ได้นะครับ หรือว่าจริงๆก็คือถ้าเกิดซื้อรวมกลุ่มกันก็จะถูกกว่า
เรื่องโรค
หรือว่าถ้าเกิดใกล้ที่สุดก็ไปร้านพี่วัดได้นะครับ
ฐานนี้แนะนำเรื่องโรคที่มากับอะโวคาโดนะครับ
อีกอันนึงนะครับมีใครเจอปัญหาไหมครับแอนแทรคโนดเข้าผล แอนแทรคโนดเข้าผลนะครับ จริงๆแล้วแอนแทรคโนดเกิดจากเชื้อคอเลคโตติกัมมันจะเข้าช่วงไหนผมแอบมือบอลนะครับ ไปเด็ดของพี่วอเชษมา มันเข้าตั้งแต่ช่วงดอกแล้ว แต่เราไม่รู้ แต่พอเวลามันสุกแก่แล้วมันมีปัจจัยที่การก่อฤกษ์อยู่สามอันคือมีอาหารมีน้ำและสภาวะที่เหมาะสม ดังนั้นถ้าเกิดเราจะการโรคแอนแทรคโนดนะครับ ได้จริงๆผมแนะนำให้ใช้ตัวอะซอกซิโซบิน ซึ่งเป็นยา ดูดซึม เอาง่ายๆมีใครเคยปลูก
มาฐานกันเปลี่ยน
ใบมีดนี่ถ้ามันหายคมเราก็เปลี่ยน
รู้จักไหมครับ
ฐานนี้ก็คือ
แห้งกับแอนแทรคโนดก็คือโรคเดียวกัน
แข็งไหม
ยาก็ใช้ยา
ด้ามมีดนี่ประมาณ
ระยะ
สาธิตฐานนี้เปลี่ยนยอด
นะ
เปลี่ยน
ใบมีดนี่
ต้นพันธุ์
เขาจะขายเป็นกล่อง
เปลี่ยนพันธุ์ดี
เป็นกล่องก็ได้หรือว่าเป็นชิ้นก็ได้ ลองดูวิธีการทำนะคะอันนี้ทำแบบ วิธีแบบผ่านะคะ
ครับตอนนี้ก็ในสวนก็มี แอดติดอยู่นะครับ ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ